สวัสดีครับ เช้าวันที่ 30 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 16 ของลูกปลากัดผมนะครับชุดนี้โอ้โหดูลูกปลาทั้งนั้นเลยนะ ลูกปลาหมดเลยนะ ดู เท่าไหร่อะดู ผมบอกว่าเป็นร้อยนะแต่ไม่รู้ร้อยเท่าไหร่นะ เห็นปะ นี่มันลูกปลาหมดเลยนะครับเนี่ยทั้งแถบเลยนะผมบอกเลย หลักร้อยแน่นอน แต่ไม่รู้ร้อยเท่าไหร่ทั้งแถบเลยนะลูกปลา มากินลูกไรนะผมใส่ลูกไรไว้ให้เมื่อคืนนี้ พอดีเมื่อคืนฝนตกก็ลูกไรผมมันที่ผมช้อนไว้มันขึ้นมาบูมบูมบูมผมก็เลยตักมา ให้ลูกปลานะดูเพียบเลยนะเห็นไหม ลูกปลาทั้งนั้นเลยนะ ดูนะเห็นปะลูกปลาแล้วนะ คอกแรกของผมครับเพราะได้แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับ ชุดทดลองแล้วนะครับ